แล้วท่านฟาดไม่หยุดนะฟาดเปรี้ยงฟาดเปรี้ยงไม่หยุด
<laughs> ล่าสุดนี่ ชอบมากเลยนักข่าวพาดหัวว่าตบอีกฉาดหนึ่ง
เจ็บไหมไม่ตบข้างไหนข้างซ้ายยื่นแก้มขวาให้ตบอีกรอบหนึ่ง
ไม่มันมีฉาดที่หนึ่งแล้วเมื่อวานฉาดที่สองเนี่ยแล้วตามมาด้วยฉาดที่สามเนี่ยนะฮะ
ค่ะท่านไปยก คำพิพากษา คุณตระกูลวินิจนัยภาคเนี่ยโพสต์ Facebook ค่ะ โดยยกคำพิพากษาเมื่อปี 2522 อ่ะพี่ปูก็ถือว่าไม่เก่านะจ๊ะ เมื่ออธิบดีกรมอัยการตั้งแต่สมัยเป็นอธิบดีกรมอัยการเพราะตั้งแต่ปี 2522 เป็นแนวทางคำพิพากษาของศาลฎีกา
ครับ เป็นแนวคำพิพากษา
ถูกต้องค่ะพูดง่ายๆเป็นหลักเวลาคดีอะไรที่มาแนวเทือกเนี้ยแนวทางเนี้ยเราจะใช้คำพิพากษาของศาลฎีกา
เขาจะดูเขาเรียกว่าย้อนไปดูแนวพิพากษา
ซึ่งถือเป็นที่สุด ใช่ เมื่ออธิบดีกรมอัยการชี้ขาดให้ฟ้องคดีตามความเห็นแย้งของอธิบดีกรมตำรวจแล้ว คำสั่งชี้ขาดให้ฟ้องคดีของอธิบดีกรมอัยการเป็นอันถึงที่สุด พนักงานอัยการต้องฟ้องไปตามนั้น และเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ให้อำนาจอธิบดีกรมอัยการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาชี้ขาดใหม่ได้ อธิบดีกรมอัยการจึงไม่มีอำนาจที่จะชี้ขาดแล้วกลับคำสั่งของตนได้อีก นี่คือแนวทางคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3278/2522
คือถ้าเอาแนวนี้ก็แปลว่าท่านอัยการสูงสุดเนี่ย คงไม่สามารถที่จะกลับคำสั่งของตนได้อีก
ถูก ถูก
ดังนั้นข้อโต้แย้งใดๆเนี่ยไปโต้แย้งในชั้นศาล
ถูก
นะ
ส่วนพาดหัวอันนี้มีพาดหัวมาให้ to whom
อันนั้น Facebook
ใช่ค่ะ to whom it may concern
อืม
คือใครก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ท่านก็อุตส่าห์แฮชแท็กเอาไว้โดยเฉพาะคนที่อยากจะร้องขอความเป็นธรรมไปเรื่อยๆ
อืม <laughs> เมื่อวานเนี่ยไอ้ฉากที่สองเนี่ยท่านบอกว่าใครก็ตามที่จะร้องขอความเป็นธรรม
ค่ะ
โปรดรู้จักเกรงใจและเคารพ
ไม่มีหรอก
มีหลักของการเกรงใจและเคารพ ความเป็นนิติธรรมและความยุติธรรมด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> ผมก็ทำคลิปสั้นไปนะอยู่ในบ้าน TikTok ว่า เขาจะรู้จักคำนี้ไหม
อยู่ในบ้านต้องเรียกเราเรียกชื่อได้ไหมมันออกได้ไหม
Facebook ได้
โอเค
จะดูเขาใจฟ้าง
เธอแฝะเขา
ใจฟ้าง
อ่า